สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้เฮากะมาพ้อกันในช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ กินข้าวแลงไปน้อนะครับ สิมาเว้าเรื่องประวัติของยูโรให้ฟัง ยูโรเนี่ยเป็นหมาตัวแรกของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นคือว่าจั่งซั้นพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็บ่เคยคิดสิเลี้ยงหมาดอกพี่น้อง คือน้องชายเพิ่นฮู้จัก เพิ่นมีหมู่ที่เลี้ยงหมาพันธุ์โกลเด้นนะครับ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าออกลูกมาจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง มันก็ออกทีละหลายตัว บัดนี้น้องชายเนี่ยก็ไปเอามาตัวหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ยูโรตัวแรกเนี่ยคือเลี้ยงได้ประมาณ 3-4 เดือนพี่น้อง เหตุการณ์สลดใจ ฮ้องไห้หมดบ้าน <laughs> ฮ้องไห้ทั้งบ้านพี่น้อง หันหน้าใส่ไผก็บ่ได้มื้อนั้นเนาะ เป็นวันที่มีความสูญเสีย ให้ว่าสูญเสียพี่น้อง แบบมันทำใจบ่ได้เด้ บัดนี้ก็สิว่าจั่งซั้นเนาะ มื้อนั้นจอนออกไปร่วมพิธีอยู่อำเภอนะครับ เขาจัดร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 เพิ่นขึ้นครองราชย์นะครับ ก็ได้ไปเฉลิมพระเกียรติอยู่ที่อำเภอนะครับ บัดนี้จอนก็เอารถออกแม่นบ่พี่น้อง เอารถออกแล้วบัดนี้ลืมปิดประตูนะครับ บัดนี้ยูโรตัวแรกนะครับ ก็แล่นออกไปนะครับ แล่นออกไปข้างนอก โดยที่จอนบ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้ว่าแล่นออกไปนะครับ ทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าแล่นออกไปตามประสาที่บ่เคยออกจากบ้านนะครับ ก็คือแล่นออกไปแล้วบัดนี้ไปถืกรถปิกอัพอะพี่น้องชนนะครับ ถืกรถปิกอัพชนแล้วทีนี้ก็คือสิตายคาที่เลยนะครับ พากันไปหอบมาพี่น้อง หอบใส่ลังมานะครับ ก็เป็นตาเหลือโตนซาด เว้าง่ายๆนะครับ เป็นตาเหลือโตนซาด ก็เลยได้มาอาบน้ำอาบหยังให้ เลือดก็เต็มเด้พี่น้องนะครับ เลือดก็เต็ม บัดนี้ก็มาอาบน้ำอาบหยัง เตรียมของให้ตั๊วบัดนี้ เตรียมของก็มีนม มีธูป มีเทียน มีเสื้อผ้าของเพิ่น แต่กี้มันตัวน้อยเนาะ ยูโรตัวน้อยเนาะ ก็มีเสื้อผ้านะครับ ก็เตรียมเสื้อผ้าใส่กล่องไว้นะครับ แล้วก็เอายูโรนะครับ ตัวแรกนั่นนะไปฝังอยู่สวนนะครับ เทิงฝัง เทิงฮ้อง เทิงไห้พี่น้อง นี่แหละหมาตัวแรกเนาะ ก็คือมันบ่เคยแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็พากันฮ้องไห้กันนะครับ นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ยูโรตัวนั้นตายแล้วนะครับพี่น้อง ก็เลยได้ไปซื้อมาใหม่ เป็นหยังคือได้ซื้อมาใหม่ หนึ่งแหละ ด้วยความตื่นขึ้นมาก็ต้องได้ยินเสียงฮ้อง เสียงเรียก เสียงอิหยังแม่นบ่พี่น้อง เสียงหมานั่นแหละเนาะ เป็นประจำทุกมื้อเนาะ ได้มาเล่นนำเฮา ได้มาหยอก มากวน มาหยังซี้แหม มันก็เป็นความผูกพันของเพิ่นนะครับ ก็เลยพากันเว้ากันเนาะ ว่า ไปซื้อหมาตัวใหม่ที่เป็นพันธุ์เก่านี่ล่ะ พันธุ์โกลเด้นนี่ล่ะ ตัวเก่านี่ซื้อมา 3,000 ตัวนี้นี่ ยูโรตัวที่สองนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ อันนี้ตัวที่สองเนี่ย คือซื้อมา 5,000 นะครับ ก็มาเลี้ยงเพิ่นจนว่าเฒ่าปานนี้นะครับ สิเข้า 3 ปีแล้วพี่น้อง ฮู้จักความตอนนี้ ขี้เยี่ยวก็เป็นที่เป็นทางนะครับ ฮู้จักความ เราเรียกมากินข้าว เฮาเอิ้นจั่งซี้ก็ย่างมาหาเฮา ขอมือหน่อย อันนี้สิเป็นท่าเบสิกของเขานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็มีเรื่องที่สิมาเม้าท์มอยเพียงแค่นี้นะครับ ฝากไว้นำแน่นะครับ ช่องกิตติศักดิ์ แสวงสุขนะครับ ฝากไว้นำพี่นำน้อง กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการติดตามคลิปวิดีโอนะครับ มื้อนี้ก็นำพาพี่น้องมาพูดจาเว้าคุยนะครับ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับ